ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนในเดือนพฤศจิกายนนี้ ดวงชะตาของคุณจะเป็นเช่นไร อยากจะบอกว่าชาวลัคนาราศีมีนจะมีโอกาสดีในหลาย ๆ เรื่อง โดยเฉพาะเรื่องการงานและเรื่องของการเงิน เรามาดูในเรื่องของการงานกันก่อน ชาวลัคนาราศีมีนในช่วงนี้ต้องบอกว่าในเดือนพฤศจิกายนนี้ คุณจะได้การงานแบบฟุกๆ คุณจะมีโอกาสได้แสดงฝีมือทำให้เป็นที่รู้จักทำให้มีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับของคนรอบข้าง คุณมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานในช่วงนี้ได้มากพอสมควร หากใครก็แล้วแต่ที่ทำงานเกี่ยวกับในเรื่องของโลกออนไลน์ ในเรื่องของธุรกิจบันเทิง ในเรื่องของธุรกิจกลางคืน มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ดีเลยทีเดียว การงานของคุณในช่วงนี้คุณค่อนข้างที่จะมีความเป็นผู้นำค่อนข้างสูง บางครั้งอาจจะมีความลังเลใจอยู่บ้างเกี่ยวเรื่องของการงานในบางชิ้นบางอัน แต่ขอให้คุณกล้าคิดกล้าตัดสินใจรับรองได้ว่าการงานของคุณนั้นจะประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอน ใครก็แล้วแต่ที่เป็นอุปสรรคในเรื่องของการงานของคุณ ไม่ว่าจะเป็นคนที่เข้ามาหวังผลประโยชน์กับคุณ หรือลูกน้องบริวารที่มีความรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะมีปัญหาสำหรับคุณในเดือนนี้ก็จะค่อยๆลดน้อยถอยลงไปหรือห่างจากตัวคุณออกไป หรือมีเหตุอย่างใดอย่างหนึ่งที่ทำให้เขาออกจากตัวคุณ ก็จะทำให้มีการผลักดันการงานของคุณนั้นประสบความสำเร็จได้ดียิ่งขึ้น ในเรื่องของการเงิน การเงินของชาวลัคนาราศีมีนในเดือนนี้ก็เช่นเดียวกัน ในเดือนนี้คุณจะมีเงินได้เข้ามาได้ใช้จ่ายได้อย่างสะดวกสบาย มีโอกาสได้เงินได้ทองจาก เขาเรียกว่าหลายช่องทางในสิ่งที่คุณได้ค้นพบค้นหาแต่ตัวคุณเองนั้นก็ชอบที่จะจับจ่ายใช้สอย คุณมักจะเที่ยวเตร่หรือใช้เงินใช้ทองกับสิ่งที่คุณนั้นพึงพออกพอใจ แต่ก็ยังดีที่ชาวลัคนาราศีมีนในช่วงนี้ก็ยังถือว่าได้เงินได้ทองมาจับจ่ายใช้สอย มีเงินมีทองได้ใช้ได้อย่างสนุกมือ ก็ถือได้ว่าเป็นโชคดีอย่างหนึ่งของชาวลัคนาราศีมีน ในเรื่องของความรักความรักของชาวลัคนาราศีมีนในช่วงที่ผ่านมาบางคนนั้น อาจจะรู้สึกว่าความรักไม่ค่อยลงตัวสักเท่าไหร่นัก หรือความรักของคุณนั้นค่อนข้างที่จะเหน็ดเหนื่อย หรือจะต้องมีปากเสียงหรือคอยแก้ไขปัญหากันอยู่ตลอดเวลา อยากให้ชาวลัคนาราศีมีนเชื่อได้ว่าในเดือนพฤศจิกายนนี้ความรักดีๆของคุณนั้นจะค่อยๆผลิบานหรือค่อยๆขยับตัว อะไรที่ไม่ดีไม่ดีก็จะเริ่มปรับตัวหรือค่อยเห็นลู่ทางว่ามีโอกาสที่จะมีความสุขความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน แม้ว่าที่ผ่านมาอาจจะเหน็ดเหนื่อยลำบากหรือไม่ค่อยลงรอยกันหรือไม่ค่อยลงตัว เชื่อได้ว่าในเดือนพฤศจิกายนนี้ทุกๆอย่างจะปรับไปในทิศทางที่ดีขึ้น คุณจะมีโอกาสที่จะทำงานร่วมกัน มีโอกาสที่จะปรึกษาหรือท่องเที่ยวร่วมกัน หรือทำกิจกรรมร่วมกันเพื่อให้ความรักของคุณนั้นมีความรู้สึกสดชื่นมากขึ้นบางคนนั้นไม่ค่อยมีความสมหวังในเรื่องของความรัก ในเดือนนี้อาจจะมีคนดีๆเข้ามาให้คุณได้ลองคบลองพินิจพิจารณาดูในช่วงนี้ก็อาจเป็นไปได้ แต่ทั้งนี้อย่างที่บอกว่าแม้ว่าการงานการเงินของคุณจะดีแต่อยากจะให้คุณระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพในช่วงนี้เป็นอย่างมากสุขภาพของคุณช่วงนี้คุณอาจจะมีความเหน็ดเหนื่อยมีความอ่อนล้าจากการทำงานหรือค่อนข้างที่จะมีโรคแบบฉับพลันอย่างที่คุณไม่คาดคิดอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นได้โดยที่คุณไม่คาดคิดเช่นเดียวกันดังนั้นในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ก็อยากจะให้คุณระมัดระวังเกี่ยวกับในเรื่องของสุขภาพของคุณมากเป็นพิเศษบางทีอาจจะเป็นน้อยๆก็อยากจะให้รีบไปหาหมอเลยทันทีไม่อยากให้เป็นเยอะเพราะว่าหากคุณทิ้งเอาไว้โดยคิดว่าบางทีอาจจะเป็นแค่ไข้หวัดธรรมดานอนพักก็หายแล้วแต่จริงๆแล้วคุณอาจจะกลายเป็นไข้หวัดใหญ่ถ้าคุณรักษาไม่ทันท่วงทีก็อาจจะเป็นอันตรายแก่ตัวคุณเองได้เช่นเดียวกัน